น้องๆค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะวันนี้มีสามรัฐไหมพี่ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยนะ ว่าวันนี้มีสามรัฐไหมเนาะ เรานี่เล่นไปเลย ไม่รู้จะทันเปล่านะพี่ไม่รู้นะ ดาววีไซง่อนวีสามรัฐวันนี้ทำชุดเรียวเดียวเรียบร้อยนี่ตัวเจาะ นี่ดาวปกติด้วยนะคะแต่ตัวตัวตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะคะตัวรูดวิ่งนะคะน้องๆค่ะ นี่เห็นไหม นะ ดาวเด่นของเราคืนนี้นะคะ ที่จริงรู้ไหมเด่นสุดคือศูนย์กับสามไม่ต้องพูดมากนะคะน้องๆ <laughs> พี่เอาตามนี้เลย เอาไปเป็นสามรัฐกันแล้วกันนะ นะสามรัฐศูนย์สามเด่นไปเลยนะ นะคะน้องๆค่ะ นี่ไซง่อนวี นะคะสองสาม ดาวเด่นดาวดาววีเด่นของเราเนาะ สองเจ็ด อันนี้ปกติ ค่ะน้องๆดูให้ดีๆนะคะตัวเจาะเหมือนกันค่ะเพราะทำชุดเดียวกันเสร็จเรียบร้อย ดาวปกติ พี่ไม่ทำแยกของเขาลองดูนี่ ลองดูตามนี้นะคะ ตอนนี้เราเล่นชุดเดียวจบเลย ไซง่อนเนี่ยไซง่อนเข้าดีนะ แต่ที่จริงเด่นนี่นะแต่พี่ให้สองสามไป นะเอาสามรัดไปศูนย์สามเนาะ เนาะ ตัวรูดตัววิ่งของเราเนาะ อันนี้สองเจ็ดน้องๆชอบอันไหนก็ได้นี่นี่นี่ภายในเนี่ยนี่เห็นไหมสองเจ็ดสองสามก็แค่สามตัวเองนะศูนย์ อ่าสี่ตัวเนาะ ศูนย์สองสามเจ็ดเนาะ สี่ตัวเนาะที่เด่นเนาะอ้าวมาทางนี้ไหม โหยังกับเก้าไม่เด่นเนาะ เอาเก้าให้เป็นนี่ก็แล้วกันเนี่ยเราเจาะให้แล้วเนาะ เจาะเจาะเจาะวันนี้เก้าก็เข้าดีเนาะคะน้องๆนะ โอ้แย่จังเลยวันนี้แย่แย่เข้าแต่เฉพาะกิจเนาะวันนี้เนาะ หวยของเรา ฮานอยมัดรวมแต่เข้าไอ้นั่น โหปังจังเลยนะ เข้าหวยหุ้นของเราเนาะ ทั้งวันแล้วก็ไอ้นั่นก็เข้านะ อะไรพัฒนาหรือเปล่าเราพัฒนาเราอะไรเอ้ยอะไรไม่ใช่ ไม่ใช่เราพัฒนาเนาะเราพัฒนาแย่เลยเรา ศูนย์หนึ่งว้ายตายแล้วแต่แล้ววันนี้ทั้งวันศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองเหรอ ตายตายรู้ไหมว่าหนึ่งศูนย์สองพี่ไปเล่นไอ้นั่นอะ ไปเล่นของ อะไรนะ ลาว ลาวอะไรอะ ลาวลาวลาวโอ้ยลาวสตาร์อุ้ยนั่น ลาวสตาร์นะคะวันนี้ตายตายเอาลาวสตาร์ของเราไปออกซะงั้นลาว ลาวปกติเอ้ยลาวลาวลาว ลาวพัฒนาเนาะ ตายตาย ลาวพัฒนาเอาลาวสตาร์ของเราไปออกหมดเลยเกลี้ยงเลย ไม่มีเหลือเลยตายถ้านึกถ้านั่นใครจะไม่อยากเนาะ นะคะน้องๆเสียดายเนาะก็จะให้วิ่งศูนย์ซะหน่อยวิ่งรูดศูนย์แล้วไปเขียนอะไรไม่รู้พี่จำไม่ได้เลย พี่ให้เจ็ดศูนย์หรือเปล่าหรือว่าให้หกเจ็ดค่ะน้องๆจำไม่ได้ละพี่จำไม่ได้ละ เสียดายเนาะ แย่แย่แต่พี่ก็ไม่ได้ลง ดีพี่ไม่ได้ทำลงนะ ไปออกอีกชุดหนึ่งนี่ออกชุดนี้ เออเนี่ย ใช่ไหม ศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองไม่มีหนึ่งอยู่ดี ถ้าไม่มีสามตัว